มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมสมเด็จพระเทพ ฉายพระฉายาลักษณ์กับโมเดลหมูเด้ง เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิจจาริณี พีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากร ปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จไปทรงเปิดงาน เทศกาลศิลปะบางกอกอาร์ต เบียนนาเล่ ครั้งที่สี่ และทอดพระเนตร งานณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย ในโอกาสนี้ได้เสด็จฉายพระฉายาลักษณ์ที่ บูธฉายานิติกร สองห้าหกหนึ่ง โดยทรงอุ้มโมเดลหมูเด้งฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่กำลังโด่งดัง ได้รับความสนใจไปทั่วโลก โดยมีนายนิติกร ไกรวิเชียร ผู้อำนวยการโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมบริษัท ไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นผู้ฉายพระฉายาลักษณ์ กรมสมเด็จพระเทพฉายพระฉายาลักษณ์กับโมเดลหมูเด้ง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก ทีนี้ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ